เรื่องวุนของในวัยรุ่นมักบีบแก่อันนี้อันนี้คือกูยกกูะกว้านในนึงคือบางคนน่ะที่เขารับ่ว่าจะเป็นรถใหญ่หรือรถจักรเนาะเอาง่ายแต่อีกฝ่ายเขาเข้าแค้มจนจิดจนสิลงคล้องเลยจนจิเข้าแคมแล้วนะจนจิแบบตับมันแคมทางแล้วแหละเออเขาเข้าแคมอ่ะมึกเสือกบีบแก่ มึงบีบไปเพื่อ,อยังงวะเออกูจะคุ้มกูนี่แหละคือมือหน้างค์เดียวเลยกูไปจอดไฟแดงนะเ็นไว้ลุ้นสิอ่ะอีหย่างมันหลายคนแบบตำรวจเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นนะมึงที่กูตบและต๊กกหูแหละคือแบบตามึงเห็นอยู่ไฟแดงยังไปทกเจ็ดสิบขี่มาจุ่ท้ายรถกูมันยังมาบีบแกกีกี่คือกูคือแบบพ่อแม่มันโมสรส่วนวะให้แบบมันโกเข้าใจคำว่า,าแบบกดจราจรบ่หรือว่าจังไง่ะ หรือว่าตามันบได้แน่โมแบบไฟยังหกเจ็ดสิบมันยังมาบีบแก่ไล่กูให้กูแบบขี่ไปคือแบบมึงจหยฟ้าแบบนั้นมึงคือบผ้าไฟแดงไปเลยมึงย้านในอย่างตำรวจเออแล้วมึงมาบีบแก่ใส่กูเพื่อถ้าเห็นเธอหน้าทึกงลูกหลานไปกย่าได้ถ้าเป็นแบบนี้น่ะถ้าถึกเวลากูอยากเข่าเนี่ยกูหิวเนี่ยกูอย,กอยากหายเนี่ยนกกหูยันเลือดโอ้เวีนนะปูเดือบมันใสขนาะดกบอีกอีกพวกหนึ่งที่แบบขาดทางอะไร หนึ่งมารถใหญ่เนี่ยกูเห็นดูซุดแม่รรถใหญ่เวลามันซีเลียวนะมึงไปเห็นบ่เขานะก่อนสีเลี้ยวเขาให้สัญญาณก่อนห้าสิบเมตรร้อยเมตรก่อนสีเข้าเรียวไกลสีฮอตเรียวนะไปเลยสัญญาณไฟเลียวมึงนะถือคนบ่มีไฟกูกับบ่ว่าอย่างอันนี้มึงฮอตปุ๊บมึงเปิดปุ๊บ,บ,บเรียวปุ๊บเลยคนขี่มาทางหลังมึงเด้บางคนเบรกบมติดบ่เรื่องเป็นอย่างปุ๊บเขาต่ำเลยเจ็บเจ็บละละเจ็บยนต์ความง่สูงเลยขี่รถบู๊จัก อี้ยงเลยและเอี้ยงบูจะกู้เกันเน่ยมาเอาเขตเพื่อบีบแกนี่แหละกับไฟโลกไฟเลี้ยวเนี่ยหนึ่งมาอะไรแบบชิว่าจังไลวะกับไอโค้งบูจักซ้ายบาูจักขวาบางคนขี่ไปซื้อเนี่ยเขาขี่ไปทึ่แล้วแต่พวกที่ฮักออกมาจากทางโค้งหรือทางเลี้ยวเนี่ยมันโบเบิ้งในรถไปซื้อแล้วมันฮักตัดหน้าเลย้อหลายกูเห็นไว้ลุ้น ผู้ใหญ่ก็มีพวกรถใหญ่มันอย่าง่ะมันบัไดเบิ้งรถน้อยได้มันขี่นะคือแบบมันเห็นแล้วมันมีรถใหญ่แล้วมันมันขี่เลยนะคือมันมันก็มีอยู่ว่ากดจราจรในสมองนาะกูก็ยอมอยู่แบบนี้ถ้าเจอะถ้าเจอะกูนะถ้าไม่ให้ก็กูนะกูบอกเลยเจ็บมึงชิเป็นมึงชิใหญ่มาได้ใส่กับย่าถ้าเจอกับกูนะถึงจะว่ากูยากเข้าแน่กูบอกเลยกูเตือนไว้เลยนะมันไผ่บีบแกนะ เจ็บบวชตบก๊กหูมันเลือดออกเป็นคนุ้ยเวลาเข้าแล้วเข้าเลี้ยวกันสัญญาณไฟกับสัญญาณดีๆบวสัญญาณไกลๆนายบอกอันนี้ฮอตทางเลี้ยวปึ๊บเปิดมึงเปิดเพื่อนยังมึงเปิดหางีแม่มยังไงงั้นบวช